จากวันนั้นที่เราผ่านมา โชคชะตาให้เราเจอกัน ในวันนี้เมื่อฉันใกล้เธอจะยืนข้างเธอ เพราะใจฉันมีเธอ มีเธอเท่านั้น ในสมองมีเธอ นานผ่านไปนานนาน อยากจะรบจะเงินยังไงและไม่มีใครทั้งนั้น ไม่เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉัน ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่าง ภาพเธอยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ห่าง แต่ภาพของฉันในใจเธอ จะมีภาพเขาเข้ามาแทน คงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่าง กัน ภาพจำยังคง หมุนเวียนและต่าง กัน